ใหญ่ไปทั่วโลกนะคะ ถือว่าเป็นเมืองพระนครที่ถูกสร้างขึ้นในอาณาจักรของโบราณ และก็ได้เผยแผ่อิทธิพลเหล่านี้ไป ในทั่วสา ทิศานุทิศในยุคนั้นนะคะ ดังนั้นนะคะในอาณาจักรของโบราณนี้นะคะ มีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อพิธีกรรมและศาสนาที่มีความสัมพันธ์เชิงระบบโครงสร้างวิถีชีวิตของกลุ่มชน ในยุคนั้นสมัยนั้นนะคะ นี่คือความสวยงามในบริเวณด้านหน้าของพระนครวัดนะคะ เรียกว่าบารายนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งสี่มุมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ด้วยผู้คนหลั่งไหลมาเที่ยวทั่วโลกเลยนะคะท่านผู้ชม นะคะหลั่งไหลกันมาเที่ยวทั่วโลกแล้วก็มีลมพัดนะคะงดงามสวยงามมากนะคะ มีต้นตาลด้วยนะคะ เนี่ยถือว่าเป็นบรรยากาศอูดูยาย เห็นนะ เห็นไหม ลากได้ยังไงเนาะ
ก่อนโอ้มีช้างนะสมัยแต่ก่อน
เป็นตันๆนะ ใช่ไง
ธรรมชาติเป็นพาหนะ ลาก สมัยแต่ก่อนลากต้นไม้ใหญ่ๆก็มีแต่ช้าง
ดูว่าแล้วกว่าเขาจะสร้างเป็นถนนวางแปลงแผนผังอะไรได้ แต่ละอย่างแต่ละสิ่งกว่าจะวางมาเป็นแปลงแบบนี้ได้มาใหญ่ใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มาก สวยมากนะคะ นี่คือ นครวัดนะคะ วันนี้ yasothara